สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดวงชีวานะคะเป็นช่องที่ให้ความรู้เกี่ยวกับโหราศาสตร์ไทยตัวเลขและดวงดาวนะคะนานๆก็จะมาเจอกันทีแบบนี้นะวันนี้ค่ะอาจารย์วาตั้งใจนะคะมาเล่าเรื่องนิทานชาติเวรนะคะเราเริ่มกันด้วยเรื่องที่หนึ่งเลยแล้วกันเนาะมาในส่วนของนิทานชาติเวรเรื่องที่หนึ่งนะคะเรื่องนี้จะพูดถึงดาวพระเคราะห์ทั้งสี่องค์นะคะได้แก่ดาวพฤหัสบดีค่ะในชาตินี้เกิดเป็นพระอินทร์นะคะพระอาทิตย์เกิดเป็นพระยาครุฑพระเสาร์เกิดเป็นพญานาคพระอังคารเกิดเป็นพญาราชสีห์นะคะทั้งสี่องค์นะคะก็พร้อมใจกันนะคะตั้งใจจะสร้างสระน้ำไว้ที่ ไว้เป็นที่อาศัยแก่มนุษย์และเทวดานะคะก็เลยพากันไปชักชวนพระราหูนะคะขอความร่วมมือให้มาร่วมกันสร้างแต่พระราหูกลับปฏิเสธนะคะก็คือประมาณว่าเราเนี่ยที่เราจะอาศัยน้ำและแผ่นดินนั้นหาไม่ได้แล้วนะคะเราอาศัยอยู่ในอากาศขอให้พวกท่านร่วมมือกันตามอัธยาศัยของพวกท่านเถิดเราไม่ทำพระราหูกล่าวแบบนี้นะกล่าวปฏิเสธตั้งแต่นั้นมานะคะเทวดาทั้งสี่เนี่ยก็เครียดแค้นต่อพระราหูเนาะเพราะว่าถูกปฏิเสธไปนะคะทีนี้พอหลังจากที่สร้างสระน้ำอมฤตเสร็จแล้วนะคะทั้งสี่องค์เนี่ยก็ได้แบ่งหน้าที่กันนะคะว่าใครเนี่ยจะไปดูแลตรงไหนนะคะพระอินทร์ค่ะก็คือเลขห้าดาวพฤหัสนะคะก็รักษาเขาสุเมรุราชนะคะพญาครุฑเลขหนึ่งดาวอาทิตย์นะคะรักษาเขาสัตตบริภัณฑ์นะคะพญานาคเลขเจ็ดดาวเสาร์นะคะรักษามหาสมุทรนะคะแล้วก็พญาราชสีห์นะคะเลขสามดาวอังคารรักษาป่าหิมพานต์นะคะทีนี้ในการต่อมาค่ะอยู่ๆก็เกิดเหตุพิบัตินะคะขึ้นก็คืออยู่ๆเนี่ยพญาครุฑเลขหนึ่งดาวอาทิตย์ของเราเนี่ยนะคะอยู่ๆก็อยากที่จะกินพญานาคขึ้นมาซะอย่างนั้นนะคะพญาครุฑก็เลยไล่จับพญานาคนะเพื่อที่จะกินทีนี้พญานาคก็เลยหนีไปแล้วก็ไปเจอพระราหูนะคะพญานาคจึงขอความช่วยเหลือจากพระราหูนะคะทีนี้พระราหูก็เลยเห็นดังนั้นเนี่ยก็เลยตวาดใส่พญาครุฑว่าเว้ยครุฑใจบาปไล่กินได้แม้กระทั่งเพื่อนของตนเองนะคะทีนี้พญาครุฑก็กล่าวตอบว่านาคนี้เป็นอาหารของเราอ้าวอยู่ๆนะคะ พญาครุฑนะคะก็ตอบแบบนี้นะทีนี้พระราหูก็โกรธนะคะก็เลยขับไล่พญาครุฑนะคะ จนพญาครุฑเนี่ยก็แล่นหนีไปถึงไปพึ่งพระอินทร์ เลขห้าดาวพฤหัสบดีของเรานะคะแต่ทีนี้พระราหูเนี่ยมีความเกรงกลัวพระอินทร์นะก็เลย ไม่กล้าที่จะเข้าไปก็หยุดรออยู่ข้างนอกตรงสระน้ำแล้วอยู่ๆนะคะพระราหูก็เกิดกระหายน้ำขึ้นมาค่ะก็เลยลงไปกินน้ำในสระสุราอมฤตเนี่ยนะคะพอพระอินทร์เห็นเข้านะคะพระอินทร์ก็เลยคว้างจักรไปกลางลำตัวพระราหูนะคะแต่ก็เนื่องด้วยเดชะอำนาจของน้ำอมฤตเนี่ยนะคะก็ทำให้ราหูไม่ตายก็แค่กายขาดเป็นสองท่อนแต่ไม่ตายนะคะทุกคนอ่ะปฐมเหตุของการตีความนะคะในเรื่องดาวพระเคราะห์นี้นะคะในในนิทานชาติเวรเนี่ยนะคะะเกิดขึ้นดังนี้นะคะหนึ่งนะคะจับคู่พระอาทิตย์และพระเสาร์นะคะก็คือดวงชะตาใดนะคะถ้ามีพระอาทิตย์และพระเสาร์ร่วมกันหรือเล็งกันหรือพูดถึงในเบอร์โทรศัพท์ก็คือคู่หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งนะคะถ้ามีอยู่ร่วมกันหมายถึงว่าจะมีคนคิดร้ายจะมีคนคิดร้ายต่อเรานะคะ มีโอกาสที่จะเป็นเพื่อนสนิทคนใกล้ชิดมาก่อนอ่ะแต่ว่าคุณก็สามารถที่จะได้พึ่งพาอาศัยผู้ใหญ่ได้และจะมีชัยในที่สุดนะเพราะอะไรย้อนกลับไปที่นิทานเมื่อสักครู่นะคะพระอาทิตย์ใช่ไหมเป็นเพื่อนกับพระเสาร์ถูกไหมคะแต่อยู่ๆวันหนึ่งพระพระอาทิตย์ก็คือพญาครุฑเนาะอยู่ๆก็อยากที่จะไล่จับพระเสาร์หรือพญานาคกินก็คือเคยเป็นเพื่อนกันมาก่อนใช่ไหมแล้วอยู่ๆก็คิดร้ายนะคะจะจับกินดังนั้นเนี่ยก็จึงแปลหรือตีความวิเคราะห์ได้ว่าถ้ามีคู่หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งนะคะจะทำให้ลำบากเพราะเพื่อนสนิทหรือคนใกล้ตัวคนใกล้ชิดแต่ พระเสาร์เนี่ยไปพึ่งพระราหูถูกไหมก็ถือว่าพระราหูเนี่ยเป็นดาวที่เก่าแก่จึงหมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้นะคะแต่ว่าก็จะสามารถนะคะที่จะผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาได้เพราะว่าได้ผู้ใหญ่ช่วยเหลือเกื้อกูลก็ทำให้รอดพ้นไปได้ด้วยดีนะคะอันนี้คือคู่หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งนะและจับคู่อีกหนึ่งคู่ก็คือคู่หนึ่งแปดแปดหนึ่งก็คือพญาครุฑเลขหนึ่งดาวอาทิตย์นะคะและพระราหูเลขแปดการวิเคราะห์นะคะก็จะวิเคราะห์คล้ายๆดาวเสาร์นะคะคือว่าถ้ามีคู่เลขหนึ่งแปดแปดหนึ่งร่วมกันในดวงชะตาหรือว่าเล็งกันในดวงชะตาหรือเป็นมุมโยกหรือตรีโกณก็ตามหรือในเบอร์โทรศัพท์เนี่ยนะคะ ก็จะทายว่าจะได้จากลูกจากเมียนะคะจะต้องพลัดพรากจากที่อยู่ก็ประมาณว่าราหูอ่ะอยู่ดีๆนะคะแต่พอพระอาทิตย์เนี่ยนะคะ จรมาเจอนะคะก็ทำให้ต้องพลัดพราก จากที่อยู่อาศัยอยู่ๆก็ต้องไปตวาดขับไล่พระอาทิตย์งานเนื้อออกมาสำหรับนิทานชาติเวรเรื่องนี้นะคะเพราะว่าต้องต้องช่วยพระเสาร์เนอะออกไหมคะก็เลยต้องจากถิ่นฐานที่อยู่อาศัยอยู่ๆก็ต้องลำบากลำบนไปขับไล่พระอาทิตย์อีกนะคะก็คือเกิดความยุ่งยากก็เลยต้องจากถิ่นฐานที่อยู่อาศัยนะคะก็เจอกับความลำบากหรือแบบคดีความอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นยุคปัจจุบันก็จะลักษณะแบบนี้นะคะใน การวิเคราะห์ถัดมาค่ะอีกหนึ่งคู่นะคะก็คือคู่พระเสาร์และพระราหูนะคะก็คือเจ็ดแปดแปดเจ็ดนั่นเองนะคะสำหรับคู่นี้ค่ะก็จะวิเคราะห์หรือพยากรณ์ได้ว่าเป็นคู่มิตรใหญ่นะคะที่แบบว่าเมื่อโคจรมาเจอกันแล้วนะคะก็จะมีพรรคพวกเพื่อนฝูงมีคนช่วยเหลือแต่คำพยากรณ์เนี่ยก็จะเรียกว่าได้มิตรใจร้ายนะคะมาเป็นเพื่อนทำไมถึงบอกว่าเป็นมิตรใจร้ายก็คือเริ่มแรกก่อนเลยนะคะพระราหูเนี่ยจากนิทานเรื่องนี้นะพระราหูเนี่ยก็คือใจร้ายไม่ยอมที่จะลงมือมาช่วยสร้างสระน้ำอมฤตนึกออกไหมนะคะแต่อยู่ๆเนี่ยเ, เมื่อดาวเสาร์ลำบากขึ้นมาไปขอความช่วยเหลือจากราหูที่เป็นคนใจร้ายอ่ะนะคะราหูกลับมาช่วยอ่าก็เลยเอ่อเป็นการวิเคราะห์ที่บอกว่าจะได้มิตรใจร้ายนะคะมาเกื้อกูลช่วยเหลือนะคะอ่ะก็มีพรรคพวกเพื่อนฝูงที่แบบเป็นนักเลงนะคะเออเป็นคนใจร้ายลักษณะประมาณแบบนี้ไปนะคะอ่ะก็ทำให้มีแบบมีพรรคพวกอ่ะได้เพื่อนก็ถือว่าเป็นคู่มิตรใหญ่เพราะว่าพระเสาร์เนี่ยในเรื่องนี้ค่อนข้างลำบากมากที่ต้องหนีตายอ่ะเนอะไหมแต่พระราหูเนี่ยก็คือแบบช่วยสุดฤทธิ์เลยนะคะก็เลยเอ่อเรียกได้ว่าเป็นคู่ที่จะมีมิตรที่จะแบบว่าเออโอเคพึ่งพาอาศัยได้นะคะอ่ะถัดมานะคะอีกหนึ่งคู่นะคะสำหรับนิทานชาติเวรเรื่องนี้ก็คือพระพฤหัสบดีเลขห้าและพระราหูเลขแปดนะคะก็คือพระอินทร์อ่าคือดาวพฤหัสบดีเลขห้านะคะก็คือจากนิทานเมื่อสักครู่ที่กล่าวไปแล้วนั้นนะจะเห็นได้ว่า พระอินทร์เนี่ยขว้างจักรใส่พระราหูนึกออกไหมนะคะดังนั้นค่ะคู่ห้าแปดแปดห้านะคะเมื่อโคจรมาอยู่ร่วมกันเล็งกันหรือมีในเบอร์โทรศัพท์นะคะก็ จะวิเคราะห์ได้ว่าคุณเนี่ยนะคะไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามนะคะมักจะได้ผลตอบแทนไม่เต็มที่ไม่เต็มร้อยมักจะได้กึ่งหนึ่งเสมอครึ่งหนึ่งเสมอนะคะคุณอาจจะลงแรงไปเต็มร้อยแต่คุณจะได้กำไรหรือผลตอบแทนมาเพียงแค่ครึ่งเดียว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะหรือมักจะเป็นคนที่มีหุ้นส่วนในการทำธุรกิจนึกออกไหมคะเวลาที่มีหุ้นส่วนเนี่ยผลกำไรเปอร์เซ็นต์รายได้มันก็ต้องแบ่งกันครึ่งหนึ่งอยู่แล้วนะคะอันนั้นก็จะเป็นลักษณะของคู่ห้าแปดแปดห้านะหรือหมายถึงชะตาชีวิตนะคะ ทำอะไรก็ตามคือต่อให้คุณเนี่ยพยายามเต็มร้อยหรือสุดความสามารถแค่ไหนแต่มันก็ได้ผลตอบแทนมาเพียงแค่ครึ่งเดียวเสมอก็คือ เป็นการวิเคราะห์นะคะจากนิทานชาติเวรเรื่องนี้นั่นเองนะคะใครที่มีคู่ห้าแปดแปดห้าก็จริงๆก็เหนื่อยหน่อยนะซึ่งอาจารย์วาเนี่ยก็จากที่อาจารย์วาเป็นนักโหราศาสตร์มาและเช็คดวงลูกค้าลูกดวงหลายๆท่านนะคะก็ ทำให้ เห็นเลยนะคะจากประสบการณ์ตรงก็คือว่าหลายๆท่านที่มีคู่แรกนี้ร่วมกันหรือเล็งกันหรือว่า โยกกันก็ตามในพื้นดวงชะตาเนี่ยก็มักจะเจอปัญหาแบบนี้นะคะก็คือโอ้โหทำแทบตายแต่ทำไม่ได้ผลตอบแทนมาแค่ครึ่งเดียวนะคะบางทีก็แบบได้ไม่คุ้มเสีย ลักษณะแบบนั้นนะคะก็จบนะคะสำหรับการวิเคราะห์นิทานชาติเวรเรื่องที่หนึ่งนะคะก็หวังว่านะคะจะเข้าใจนะคะก็ได้ความรู้ไปไม่มากก็น้อยแหละนะคะสำหรับคนที่ชอบนะคะในเรื่องโหราศาสตร์ไทยตัวเลขดวงดาวนะคะก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดไปอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะแล้วก็นะคะใครนะคะที่มีคู่เลขเหล่านี้สี่คู่นี้นะคะก็สามารถที่จะมาพูดคุยคอมเมนต์ได้นะว่าประสบการณ์ชีวิตเป็นยังไงนะคะก็ลองดูนะคะคอมเมนต์กันแบบมีสตินะคะอ่ะแล้วก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดไปค่ะสวัสดีค่ะ